ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาชมดอกปทุมมานะครับ ดอกกระเจียว หลายคนก็เรียกว่าดอกกระเจียว ดอกบัวสวรรค์หรือสยามทิวลิปนะครับ ถ้าต่างชาติเขาเรียกดอกสายพันธุ์นี้ปทุมมาพวกจำพวกนี้ก็จะเรียกว่าสยามทิวลิป แต่ถ้าผมอ่า อ่าให้บอกก็คือเป็นดอกปทุมมาครับ ลักษณะของดอกปทุมมาก็คือจะก้านยาว แต่ถ้าเป็นกระเจียวเนี่ยจะก้านสั้นและดอกใหญ่ อันนี้เป็นดอกขนาดกลางนะครับ สายพันธุ์นี้ชื่อว่าสายพันธุ์ชมพูผีเสื้อนะครับ อ่าลองถ่ายซูมครับ ซูมชัดๆ อ่าซูมดอก อ่าดูฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมอธิบายนะครับ ลองซูมสวยๆ อ่า เห็นไหมซูมตรงเกสรด้วย เกสรจะเป็นสีม่วง อ่ากอนี้ปลูกจากหัวพันธุ์นะครับ หัวพันธุ์กอนี้จะมีผมปลูก อ่าเมื่อฝนนี้นะครับ จากหนึ่งหัวพันธุ์นะครับ ก็จะมีดอก กอนี้ก็จะมีหนึ่งสองอันนี้คือตัดไปขายละสามสี่ห้า จะมีห้าดอก โดยเฉลี่ยแล้วปทุมมาหนึ่งหัวพันธุ์เนี่ยครับ เวลาปลูกหนึ่งปีจะเฉลี่ยต่ำสุดก็คือสามหัวเออสามดอก ให้ดอกสูงสุดต่อหัวก็คือถึงเจ็ดดอกสามถึงเจ็ดดอกโดยเฉลี่ย ถ้าสายพันธุ์ไหนที่ดกก็คือกอกอหนึ่งก็จะออกไปเลย หัวพันธุ์หนึ่งออกไปเลยประมาณห้าถึงเจ็ดดอก แต่ถ้าสายพันธุ์ไหนไม่ดกก็จะออกประมาณที่เอ่อสามถึงห้าดอก ครับผมมาดูนะครับสีของมันนะครับ ส่วนใหญ่ สีหลักๆของอสายพันธุ์ชมพูผีเสื้อก็จะเป็นสีชมพูนะครับผมจะมีเกสรเป็นสีม่วง ครับผมแล้วก็โคนดอกเนี่ยครับกลีบดอกจะเป็นสีเขียว แล้วก็ปนด้วยสีน้ำตาลนะครับ เนี่ยครับ จะมีริ้วลายสีน้ำตาลปนขึ้นมา แล้วก็โคนกลีบเนี่ยครับจะเป็นสี สีน้ำตาล ใต้โคนปีกข้างบนก็จะเป็นสีชมพู แล้วก็ปลายเป็นสีชมพู ลักษณะของดอกเนี่ยจะมีเป็นเหมือนกับหยัก เป็นแบบนี้ครับ ครับ ก้านยาวนะครับ ยาวจากพื้นมากเป็นหนึ่งสายพันธุ์ที่ก้านยาวขึ้นมา ถึง จะดูก้านเล็กนะครับ แต่ว่ามันจะไม่เอียงแบบนี้นะครับ ที่ผมปลูกมา จะไม่มีก้านที่งออย่างเงี้ย งอแบบนี้ก็ไม่มี ทรงพุ่มจะขึ้นมาเป็นตรงๆ แล้วก็ถ้าเราตัดอยู่ตัดใส่แจกันนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงสิบ วัน สายพันธุ์นี้ทน แต่ว่าถ้าอยู่ติดกองเนี่ยโดยที่เราไม่กวนก็อยู่ประมาณหนึ่งเดือนถึงเดือนครึ่ง ตามเป็นเป็นมาตรฐานของดอกปทุมมานะครับ ที่ว่าอยู่ติดต้น การแตก หน่อค่อนข้างจะดี ปีปีนี้ถ้าผมปีนี้สิ้นปีนี้ถ้าผมขุดหัวพันธุ์ขึ้นมา น่าจะได้หัวพันธุ์ไม่ต่ำกว่าห้า ห้าเม็ด ห้า อ่า ห้าหัวพันธุ์ ใบจะเป็นสีเขียวนะครับ โคนต้น อ่า ใบแก่ก็จะเป็นสีเขียวเข้ม แต่ถ้าใบกลางติดใบขึ้นมาก็จะเป็นสีเขียวอ่อน สวยนะครับ ใบตรงนี้ก็สามารถตัดไปรองจานหรือว่าเอาไปประดับได้ ครับผม อันนี้เป็นดอกเล็กที่เพิ่งมา มาดูดอกตูมฮะ อ่า อันนี้ดอกเล็กที่กำลังโตขึ้นมา ลักษณะ นี้นะครับ พอบานขึ้นมาเต็มที่ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็อันนี้ก็น่าจะ สุดละ เลยประมาณสักสองอาทิตย์ สองอาทิตย์ สามอาทิตย์ก็น่าจะโรยแล้วครับ ครับ อันนี้วันนี้ผมก็มา มาแนะนำสายพันธุ์ ชมพูผีเสื้อนะครับ เดี๋ยววันหลังจะมาแนะนำสายพันธุ์อื่นๆแล้วครับผม ของผมก็มีประมาณสิบกว่าสายพันธุ์ครับผม ครับ สวัสดีครับ